สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะหลังจากทานข้าวเสร็จนะครับพี่น้อง ก็มาหาอาหารนะครับ อ่าไว้กินเที่ยงเนาะ กินแรงบ่แม่
ไปต้มมากินกับปน
โอ้
กับปนนั้นกบย่าย
โอ้แม่ยายได้กบเยอะเนาะ นะครับก็มาหาหน่อไม้เนาะ ทุกท่านเป็นไงขา เท้า ไม่บวมแล้วบ่
ไม่บวมแล้วไปได้สบายแล้ว
ไหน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 หน่อไม้อะไร
ไม้ไร่นี่แหละดวงหน่อยน้อยนี่
โอ้ยทำไมเจ้าเอาดวงน้อยจัง
มันไม่มีอันใหญ่
มากับหลานสาวเนาะทุกท่าน
นำก้นมา
ตรงสวนยางที่บาปุ้ยกรีดเนาะ
ขีด แล้วก็เอาไปนี่แหละเราก็เอาแบบนี้แหละไปต้มเลยแล้วก็ไม่ต้องแกะ
อื
ก่อนเข้าปากก่อนเข้าปากเลย
ม เห็นบ่โอ้หน่อไม้หน่อเล็กนะ
อืม อืม
นี่ฮะ เอฟ ซี หน่อเล็กแบบนี้เนาะ
ไปไม่ไปเอาต่อนะ
ฮะ ต่อ
เออตรงนั้นนะ
ตรงไหน
ไปดูไปเท่าหัวออเรนจ์นี่ค่ะ
บ่
อืม
ต่ออะไร
ไม่รู้ รู้แต่ว่าเป็นรังต่อ
โอ้ไปดูไปดูพี่น้องตรงต้นไม้นี่บ่
ไม่ไม่ตรงต้นนั้น กอไลท์นะ
โอ้ เดี๋ยวไปดูไปดูไปดู เอฟ ซี
เท่าหัวออเรนจ์นี่แหละ
เท่าหัวออเรนจ์ ตรงนี้บ่ ไหนเนาะ อยู่ไหน อยู่ อยู่กอไร่บ่ ไหน พี่น้อง ไหนลังต่อ โอ้เห็นแล้ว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  โอ้พี่น้อง อืม ว้าว น้อง เนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว นะฮะ อันนี้เป็น ไทยบ้านชาวบ้านผมเรียกว่า ต่อนอนเวนเนาะ โอ้รังสวยมากเลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันนอนอยู่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวดูรูเปียวมันก่อน โอ้ รูเปียวมันอยู่ล่าง โอ้ นี่พี่น้องรูเปียวมันอยู่ล่าง นะว้าว นี่อาหารแรงนะ เอฟ ซี อาหารแรงอย่างดีเลยเนาะทุกท่าน นี่นะฮะ โอ้ นี่ต่อนอนเวน นะครับพี่น้อง อาหารแลงของพวกเราเนาะ นี่ก็ ถ้ามันใส่นางเยอะเนาะก็จะได้เยอะนะ เอฟ ซี นะโอ้ตัวแตกด้วยเนาะทุกท่านเนาะ เห็นรังต่อแล้วตัวแตกนะ เอฟ ซี โอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว นะ อันนี้นี่เราต่อ ไม่ไม่ใช่ต่อหัวเสือนะ เอฟ ซี นะฮะมันเป็นคนละประเภทเนาะอันนี้เป็น แม่มันจะออก เหลืองๆนะฮะ เนาะออกเหลืองๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานี่ต้องเอาช่วงกลางกลางวันเนาะ นะครับเพราะว่า ช่วงคืนนี้มันจะออกหากินเนาะ ต่อพวกนี้เนี่ยออกหากินตอนคืนนะ ตอนกลางวันพักผ่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวผม กลับบ้านก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อสักครู่ก็มา ถูป่าให้บ่าวปุ้ยเนาะ เอาไปกลับบ้านกันเนาะทุกท่าน นะพี่น้องก็เดี๋ยว ไปหาหมวกก่อนเนาะจะไปเอาต่อนะ เอฟ ซี นี่ครับ มาก็ไม่ได้มาเฉยๆนะ เอฟ ซี ถูทางมาด้วยเนาะ อ่า ตรงไหนที่ มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะเราก็ถู นี่ ดันไปนะ เอฟ ซี ให้มันงามเนาะ ชาวบ้านจะได้ สัญสัญจรสะดวกสบาย นะครับ นี่ มีรถไถเราก็ต้อง ทำเนาะทุกท่านเนาะ เพื่อความสะดวกสบายของเรานะ ตรงไหนที่มันแห้งเนาะ เราก็ถูก่อนนะ เอฟ ซี นี่นะ สามารถเที่ยว สัญจรได้เนาะ อ่ะคลิปนี้สั้นๆเนาะทุกท่านเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ